เบลตื่นยังลูก ดูเด็กยังไม่ตื่น ตื่นยัง
ยังไม่ได้ยิน
ยังไม่ตื่นเหรอ ยังไม่ตื่นเลยเหรอเนี่ย ยังหลับอยู่เลยเหรอ
ยังหลับอยู่เลยสิ
ยังหลับอยู่เลยเหรอ เอาไงดี พ่อจะไปกินไก่ทอดแล้วอ่ะ ไปไหมอ่ะ
ไปหลับ
ไป
ไปไหม ไป <laughs> ลุกสิ เอ้ยลุกพึบเลย เอ้ย ไปปลุกจากที่นอนเลยไปกินเชสเตอร์กิลกัน ใช่ไหม เชสเตอร์กิลปะ
ฉันตะเกียวกันค่ะ
ไปกิน
เชสเตอร์กิลไปออกไปข้างนอกกันดีกว่า
ฉีก
นี่
รอด้วยสิ
รอด้วยสิ
เธอปวดฉี่
อือหือ
ฉันตะกิวแหละเดี๋ยวแม่ไปซื้อปีกไก่ร้านที่เมเบลชอบกินให้ยากพรุ่งนี้พ่อไปทำงานใช่ปะ
ออกไปเลยไหม
ออกเลย
อือหือ ถอยถอยถอย ถอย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 
เพราะทำไม
ดูรถข้างหลังด้วย นั่งกับแม่เลย นั่งตักสบายสบาย
ไปกันเลย
อือหือ ไปไหนกันเนี่ย
เราจะไปไหนกันบอกพ่อสิ
ไปไหนกัน
ไปกิน ไก่กัน
ไก่เชสเตอร์
เออไปกินไก่กัน
เตอร์กิว
ไปเลยไหม
ไปเลยสิ
ลุงชากับพี่เปียกไม่อยู่ แต่รถอยู่
ไม่รู้ ถึงแล้ว Happy Avenue นี่ไง
แม่นี่ชอบจังเลยใคร
ใส่รองเท้ามาเลย จอดรถแล้วใส่รองเท้ายัง เดี๋ยวเราเดินไปขึ้นลิฟต์ตรงนี้ นี่จอดตรงนี้เลย คันเล็กๆลานจอดเยอะนะ กว้างเลยล่ะ เอเวนิว สงประภา มันเบลดูอะไรอยู่ลูก ไหนดูตัวอะไรหอยเหรอ หอยเชอรี่ปะ หรือหอยทากเนี่ย หอยทาก เออดูดิมันเกาะเต็มเลยตรงนี้ก็มี ตัวมันไปไหนแล้วอ่ะ ตัวมันไม่อยู่แล้วอ่ะ มันเหลือแต่เปลือกมันอ่ะ มันทิ้งเอาไว้เต็มเลย ดูดิ อยู่ตามกำแพงน่ะ เฮ้ย เอาไปเลี้ยงไหม เอาไปเลี้ยงไหมไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอา ไปกินไก่กันดีกว่าหนูแม่รอหน้าลิฟต์แล้วไป นี่แม่รอนู้นละ โอเค ตอนนี้เราถึงที่ Happy Avenue สงประภาแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นลิฟต์ไปชั้น2ถึงแล้ว โอ้โห ร้านประจำของแม่เบลใช่ไหม โอ้โห เงียบมากเลยอ่ะ มีหลายอย่างนะ มีชินคันเซ็นด้วย นี่ถึงแล้วเชสเตอร์กิลของแม่เบล เอ้ย เข้าไปเลยลูก ร้านโปรดของหนูไง เดี๋ยวไปเลือกเมนูก่อนปะ เฮ้ย สั่งแล้ว ของแม่เบลสั่งอะไรไปลูก
ของเบเบ สั่งไก่ไป
โอ้โหสั่งไก่ไปเหรอ โอ้โห เธอสั่งเดินตรงมาที่โต๊ะเนี่ยนะ เธอสั่งแล้วเหรอ <laughs> ของพ่อลองรสใหม่ด้วย ไก่ราดซอสทัฟเฟิล ยังไม่เคยกินเลย เดี๋ยวลอง ดูว่าหน้าตาเป็นยังไง เห็ดทัฟเฟิลเนาะ มันก็น่าจะแพงอยู่นะ แต่149 บาท น่าจะอร่อย เป็นไก่กรอบ ของแม่เบลก็เป็นไก่ ราดซอสน้ำปลา ไก่ทอดซอสน้ำปลา รอชิมดีกว่า สั่งอะไรไปของแม่
แม่สั่งชุด combo เป็นไก่ซอสน้ำปลา2 ชิ้นแล้วก็ยำไก่นี่ไง
โอ้ยมาอย่างแล้ว
มาแล้วยำไก่
ยำไก่ มีอะไรมั่ง
ใช่แล้วก็ชุดไก่ ทัฟเฟิลของพ่อ
เออ
อืม
ได้ยำก่อนแล้ว
ใช่
เว้ย
เพราะว่ายังไงบิงก็กิน2 ชิ้นแม่ก็เลย
นี่มันมีไก่อยู่แล้วเนี่ย อันนี้คือชิ้นไก่นะ
ใช่
โหดูดิ น้ำเป็นพริกเลยโอ้ย
ใช่
น่ากินอ่ะ
ใช่อร่อยไง กินเลยเนี่ยพ่อจิ้มเลย
นี่ จิ้มก่อน ว้าว ของบิงมาแล้วนี่ไง ไก่ราดซอสน้ำปลา
ใช่มี 2 ชิ้นเล้
โอ แล้วนี่ของบิงเหมือนกันเหรอ
ย ใช่เพราะว่า
อ๋อ
อ้าวของบิงเหมือนกันเดี๋ยวแม่กินเนื้อไงบิงกินกรอบๆข้าวแค่สอง
ข้าวเยอะเลย พ่อชิมนี้ก่อนดีกว่า โอ้ ชอบตรงหนังอ่ะ ดูแล้วหิว
ผักเหมือนกันเลยเหรอ
ใช่ โอ้ นี่เลย
ผม
นี่เลย ของปิงก่อนเลย
หน่อย
อ้าวแล้วทำไมกินหมดเรา
ของมีสองชิ้นเลยกินหมดไหม
กินหมด
ไม่เหลือเลยใช่ไหม ชอบมาก กินทั้งหมดนะ มีอันนี้เหรอ
ใช่เป็นชุดไงชุด combo เนี่ยชุดของ
โอ้เซตใหญ่เลยเนี่ย
combo อ๋อน้ำสองแก้วไง
โอ้เป็นไฟร้อนๆเลยอ่ะ
เองจะกินแล้วพ่อ
กินเลย กินไก่กับยำ ข้าวกับยำก็ได้
ใช่แม่กินข้าวกับยำไงอันนั้นที่มี แม่บิงเริ่ม
นี่ไก่ราดซอสทัฟเฟิลของพ่อ ในรูปมันเป็นกระทะอ่ะ นี่มันเป็นจาน
ใช่เรียน
<laughs> กินได้เหมือนกัน เฮ้ย ตอนนี้เฟรนช์ฟรายเยอะมากเลยเนี่ย กินหมดไหมเนี่ย
อืม
โอ้ น่ากินอยู่นะ
จานร่วง
เดี๋ยวให้ดูทุกจานเลย โอ้ย
วัดมา
มาแล้วบิงมาเรียกแล้วมา
อ๋อ สวย
วัดมา ดูโลก อร่อยปะ ปาก ปาก ปาก
โอ้ อร่อย จิ้มนี่ก่อน อ๋อ จิ้มน้ำปลาก่อนนะ นี่ตรงนี้มีน้ำปลาเยอะเลย ลองทำเป็นชิ้นๆแล้วก็บีบแล้วจิ้มเอานะ ทำเป็นชิ้นไดโนเสาร์ แล้วก็จิ้ม นี่ไงไดโนเสาร์ตัวอ้วนๆ จิ้มเอา
เอ้าไม่กินแบบนั้น
เอ อเด็กอิ่มแล้ว อ้าว ชาบูบูตึง
ตึงไปแล้ว
เรายังไม่ได้กินเลย ชีสมันกุ้งฟรี ปิด
แล้วตึงตึง
เขาปิดชั่วคราวเปล่า ปิดอ่ะ ชาบูบูตึง สาขา Happy Avenue เลิกแล้ว เนี่ยตู้เนี้ยโหมันแพงว่า นี่ไงมีเบลหยอดไหม10 บาทก็มี เฮ้ยอันนี้เกลี้ยงเลย ไปไม่เหลือเลย
เฮ้ยรถเนี่ยเมเบลจะได้ไปจอดที่บ้านเธอไง
หมดแล้ว เอารถไหม เอารถอันนี้ไหม
เราจะได้ไปจอด
เอารถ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 
ไม่ก็เราได้มาแล้ว
รถเราได้มาแล้วเหรอเอาอะไรอ่ะอันนี้พวงกุญแจหมี นี่ Pop It ป่ะ
ผมอยากได้
เอาอะไรอ่ะ
ผมอยากเอารถ
Pop It เหรอเนี่ยข้างบนเนี่ย ลองหยอดดิ
ชอบให้หน่อย
แม่ต้องหยอดอันนี้หยอดอันนี้20 บาท
ชอบให้อุ้มไปดูหน่อย
นี่ไง
ชอบให้อุ้มไปดูหน่อย
ฉันหยอดให้ไหม
อ๋อ นี่ไง Pop It เอาไหม
เอา
หยอด
ลงนะหยอด
Pop It ต้องหยอดชั้นนี้ชั้นนี้
ตัดสองข้างข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ข้าง
หยอดเลย เอาดูซิจะได้ Pop It เปล่าสมใจเปล่า
ข้างล่างมาฉันถือให้ฉันเต่าถือเต่าให้นะ
โอ้โหคล่องแคล่วมาก คล่องแคล่วมาก
ข้างห้องของ
อือหือ โอ้โหแรงดีเหลือเกินฝึกกล้ามเนื้อ
โอ้ได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้โห
เอาโอ้เปิดเลยไหม
โอ้ pop it
เฮ้ยเปิดเลยสิพ่อเปิดให้นี่เดี๋ยวพ่อเปิดให้ดู เอาแม่เปิดดีกว่า
นี่นะเบล pop it
แม่เปิดให้
นี่ไง
โอ้ว้าว
ได้ pop it แล้ว
ถูกใจจังเลย สวยจังเลย เฮ้ย20 บาท
ลูกอะไร
อือหือ เป็น Pop It ไง
เขาติดลูกอะไร
รูป มนุษย์อวกาศไงเขาเรียกว่าอะไรนะ จำชื่อไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวพ่อดูก่อนจำได้แล้วพ่อจำได้แล้วเขาเรียกว่า Among Us ไง ใช่ไหม เอ้ย Among Us
ไปดูนี่กันโอโซนกันเปล่าเดินเปล่า
โอโซนเหรอ
เออไม่ก็ไม่รู้จะไปไหนใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวไม่ <laughs> อะไรนะไปโอโซนกันไหม ไม่
ชัดเจนโอเค
<laughs> ไม่โอเคไม่ก็ไม่เอาไงดี
ไปเดิน DIY กันไหม
ไม่
ไม่ ลงแบงล่างไหม
ไปล่าง
ลองมาเดินเล่นล่างกันดีกว่าไปไปไป
ชอบตรงนี้หน่อย
จงมือหน่อย ข้างล่างมีของขายด้วยนะเนี่ย เยอะแยะเลยมีซาลาเปา ปึ๊บโอ้โหเก่งจริงๆเลย นี่ไง เดินเล่นใช่ไหม มีหนมไหมมีหนมด้วย มีหนมขายเยอะแยะเลย หนมเบื้อง เฮ้ยหมี โดดขึ้นหมีแล้วไหม หมีกัดป่ะ <laughs> เอ้ยมีที่นั่งกินด้วย อ้าวตรงนี้เป็นที่นั่ง นั่งกินได้ซื้ออาหารมานั่งกินได้ เริ่มเย็นแล้วจะมืดแล้วอ่ะ ไหนดูดิเธอได้อะไรมาโชว์หน่อยดิ ว้าว Pop It เป็นรูป Among Us ดีไหมดีจังเลย ช่วงเย็นๆแบบสบายๆเลยอ่ะมานั่งตรงเนี้ย ชิลๆ ช่วงนี้
มา
ฮะ
พาเขา พาเข้าหาตัว
เดี๋ยวซูล่าก็ออกมาเรารอตรงนี้ได้ไหมอ่ะ เรารอซูล่าก่อนแป๊บนึงสิ ข้างใต้นี้ก็มีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่ง เขาเปิดกันตั้งแต่เช้าๆเลยข้างล่างนี่ก็มีพวกย่างไฟ ร้านไก่ย่างส้มตำ เยอะแยะเลย หรือใครจะสั่งพวก Grab ก็ได้นะ มีที่นั่งรอ foodpanda ก็มี นี่เลย บรรยากาศช่วงเย็น นี่ ชิลๆแบบสบายๆ เด็กก็ล้างมือ เฮ้ยเด็กทำอะไรเนี่ยเด็กวิ่งเล่นเหรอ หกล้มเหรอ ที่กว้างใช่ไหม เธอเลยเดินเล่นสบายๆเลย อิ่มไหม
อิ่มมาก
ซื้ออะไรมาเมื่อกี้เข้าไปในท็อป
ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ถ้าบิงจะเข้าไปเดินเฉย
พอได้ยากันยุง
ๆก็ได้ขนมบิงมาไงคะ
อ๋อฮาริโบโกแบร์
กับคอนเฟกต์กล่องนึง
เออ
ฮาริโบโกแบร์
ช่วงนี้ไม่ได้เที่ยวไหนเลยแม่อยากไปเที่ยวไหน ไม่รู้
ไม่หรอ
<laughs> อยากไปเที่ยวไปหมดเลยแต่ไม่ว่าง
ใช่
ช่วงนี้งานเข้าเยอะ มีงานดีกว่าไม่มีงาน
ใช่มีงานเอาไว้ไปเที่ยว
ใช่ มีงานเยอะๆดีแล้ว ท่องเที่ยวไม่ได้ตังค์ท่องเที่ยวมีแต่เสียตังค์ ช่วงนี้เป่าแซกไปก่อน รับตังค์มาก่อนแฟนคลับช่องเที่ยวดะเที่ยวครัวทัวร์ยกแก๊งก็อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ
เดี๋ยวรอวันว่างๆ
อย่าเพิ่งกด unfollow หรือว่ากดunsub แล้วกัน subscribe ไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวแน่นอนที่เล็งเอาไว้ก็คือการแคมปิ้งอ่ะอยากไป ยังไม่มีเวลาไปเลย แคมปิ้งก็อยากไปเที่ยวเหนือก็อยากไปเที่ยวภูเขาก็อยากไป
ใช่
ไปดูหมอกก็อยากไป
หลวงพระบางยังไม่ได้ไปเลย
โอ้ดูไกลขนาดนี้เลยเหรอหลวงพระบางเลยเหรอ ไกลไปเปล่าหลวงพระบาง
เอา ก็ต้องลองดูสักครั้ง
ช่วงนี้ฮิตนะ หลวงพระบาง เวียงจันทร์
ใช่
ไปอะไรนะ เหนือลาวใต้ลาวเหนือลาวอะไรวะ
เราเหนือเราใต้
เขาเรียกอะไรวะปางอะไร
เอ่อ อยู่ดีก็นึกไม่ออก
เอ้ยเดี๋ยวก็ลืม ตั้งแต่เจอกล้องแล้วลืมจำไม่ได้ ลาวเขาเรียกอะไรวะ ที่ขึ้นไปอ่ะที่เป็นภูเขาอ่ะ มีน้ำมีลากูนมีน่ะ เอาติ๊กตอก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 หมดเวลานึกไม่ออก
ไม่ออก <laughs> บิง
ไปไหน
รถเยอะลูก
ไม่รู้นึกไม่ออกไม่รู้ที่ไหน
เอ้าเขายายเที่ยง
เขายายเที่ยงก็วิวหมอกนะ มันมีลานกางเต็นท์ที่ใหม่ชื่อทอร์นาโดฮิตมากเลย
ทอร์นาโดอยู่ที่ไหนจังหวัด
ใช่ ก็อยู่ที่เขายายเที่ยงนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
โอ้ยเสียงเด็ก ไปไหนอ่ะ
กลับบ้านเขาจะกลับบ้านแล้ว
โอ้เด็กเรียกร้องความสนใจ เอาไปไปไป bye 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 bye
กลับบ้าน บ๊ายบายก่อน
bye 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 แล้ว
บ๊ายบาย
แสงกำลังสวยเลยอ่ะ
บ๊ายบายเร็ว
bye bye แล้ว bye bye บ๊ายบาย ดูเด็กสิ เด็กเดินสบายใจเฉิบเลย ออกมาปล่อยพลังใช่ไหม เอาปล่อยพลังสิ
ไหนบิงลองปล่อยพลังให้พ่อดูสิ
โอ้โห พลังเยอะ โอ้ โอ้ดูดิ โอ้ ปล่อยพลัง
เบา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 
ปล่อยพลัง โอ้ย ปล่อยพลัง
โอ้
โอ้เด้ปล่อยพลังนู่น โอ้ พลังเยอะ โอ้ยรอตรงนี้เลย
โอ้ตาลาย
พลังเยอะ พลังเยอะ โอ้ย พลังเยอะโอ้ย
เบาเบาเบา
เด็กปล่อยพลัง เอาเด็กปล่อยพลัง วนรอบแม่ดิ
มันหัวมากเลยพ่อดูหมีอ่ะ
เอาวนรอบแม่โน่น
มัน
พ่อถ่ายไม่ได้ไง เอาปล่อยพลัง ปล่อยพลัง ดูปล่อยพลัง โอ้ โอ้ ปล่อยพลัง ปล่อยพลัง หมุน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  โอ้โห แรงเยอะจริงๆเลย ว้าว เออ <laughs> โอ้โห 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 เอาวิ่ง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  โอ้โห แรงเยอะจริงๆเลย อ่าฮะ